เน้นใช้งาน
ไม่เน้นซิ่ง
เออ เพราะว่ารถคันนี้เดิมๆ รถปีเก่าแต่เป็นสี่ประตู
แมน กับ เออ
พาพ่อปู่แม่ย่าไปเที่ยวได้เอ
เออ
อ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับหนังสือจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบุญไปไปเบอร์สามสิบแปดนี้เช่นเคยจ้า
วันนี้มาพร้อมมาพบกับรถรุ่นอะไรจ้า
เชฟโรเล็ตโคโลราโดนะคะ สองจุดห้า คันนี้ สี่ ประตูปีสองพันสิบสอง
ราคาขายอยู่ที
เอาไปเลยตัดสดไปเลย
่
สามแสนสี่ส่วนลดคุยไหลนิดหน่อยพี่น้อง
เอานี่ใกล้ถึงมือหวยออกแล้ว ถึงแล้ววันที่หนึ่งก็เอาไปซื้อไปซื้อไปให้พ่อเฒ่าครับ
แมน เออ
แม่ยาขี่
เออ
ไว้เขาสวนเขาหน้าเฮ็ดงาน
แมน
มุ้ยแต่จริงอย่าว่าเลยสี่ประตูขับไปไหนก็ได้
ใช่ ขอแค่ว่ามีตังเติมน้ำมัน
แมน
ขึ้นเหนือล่องใต้ไปกลางไป
เหนือออกตก
อันตะวันออกได้ไปเลย
เออ ไปใส่ก็ไป
เออสิไปแซ่กับไปแล้วเจ้า
เอารถคันนี้ไปนะ อ่ะ มาดูรถเลย
เอานี่ค่ะ เป็นกรอบป้ายไทเทนะ กระจังหน้าเดิมๆแบบนี้ ตาไฟเหลืองๆแบบนี้ของแท้ได้นี่
ใช
บไดเปลี่ยนมาเด้อตาไฟ
่ แต่เราเก็บงานให้นะ
ครับผม
อ่ะอันนี้เป็นล้อแม็กติดรถมานะจ๊ะ ด้านในได้วัดปูนหนึ่งตัว ไม่แสนเก้า งามๆเลย กระจกไฟฟ้านะคะ
ถือว่าไม่หน่อยเนาะปีสิบสองไม่แสนเก่า
ใช
หน่อยอ่ยู่เด้
ตามรอบตามการใช้งานของเขาเลยนะคะ แต่ว่าบอดี้รถทุกอย่างเหมือนเดิมนะรถไม่ได้มีอุบัติเหตุชน
สวยมาก
ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มานะคะ เออ
แมนแล้วนะคะ อันนี้รถเขาไม่ให้เบิ่งรอบคันเลย เดี๋ยวก็สิว่าบ่แม่นรถย่อมย่อมหมอกย่อมแมวย่อมหมาย่อมกาย่อมไก่บ่ย่อม้ค่ะนี่บ่ย่อมเลยเอาหยังมาย่อม
โอ ย ถ้าสิยอมก็ยอมได้ แต่บ่ได้ยอมให้เบิ่งก่อนเลยนะคะ
เอ
ว่ารถมันเป็นมาแบบใด
อย่อมรถบ่ถนัดย่อมผมได้บ่
ยอมใจได้ไหมฮิ
ไอ้ยา
วอ่ะใครสนใจให้ไปบัวฝากช่องทางหน่อยจ้า
เออนะคะผู้ใดเป็น เอฟ ซี เฮานะคะกำลังจับกำลังจองอยู่โดนแล้วในเพจมาจองจ้าเถื่อ
เออ
ถือใจท่านนี้อยากจองลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบนกับด้านล่าง แสดงเพิ่มเติมกดเข้ามาแสดงเพิ่มเติมผัดสีโทรก็ได้สีทักก็ดี
ต่างจังหวัด
บอต้องมา
มีบริการให้สัญญาถึง
มอง
ส่งรถให้ฟรีถึง
หน้าบ้าน
<laughs> แก้ว
จวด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 